เมียว
มันชื่ออะไรแอม
ไอ
ไหนเอาตัวที่ว่ามันมาแกล้งดิ ที่มันมาแกล้งตดแกล้งตบถุงอะน้อง กดปุ่มไหนนะ ที่ปรากฏแล้วมันมีตัวผู้ออกมาเป็นหมาป่ะ อีมันตด ชอบไหมแอม แล้วใครบอกแอมว่ามีเกมนี้เก่งมากเลย
ใช่
รวยบอกเหรอ
แอมอ่านในหนังสือ
อืม โอเคโอเคแอมพูดกับมันดิ
พี่แอม พี่แอม พี่อาร์ต แม่ พี่ รวย พี่ รวย พี่อ้อม
เก่งเว้ย แอมลองตัวจี้เอวมันดิ <laughs> จี้เอวมันนี่นี่นี่ จี้หัวจี้หัว
โอ้ย
เป็นลมเลย <laughs> เออเป็นลม <laughs> โอเคแค่นี้นะ
เท่านี้นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย นอนหลับฝันดี พี่อาร์ตด้วย